เฮ้ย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 
เฮ้ย ตาม
โอ้ยอะไร
มึงขับรถอะไรของมึงเนี่ย
ก็มีคนมาปาดหน้านี่ไง
มึงลงไปดูเขาเลยนะไปดู
อุ๊ย เป็นไรมากไหมครับ
อ้าวตาม
อ้าว
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
เออสบายดีอุ้ย อันนี้โทรศัพท์นะ
เออไม่เป็นไรใช่ปะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ตามใครอ่ะนี่แฟนใหม่เหรอ
ใช่นี่แฟนตามเองอ่ะชื่อมิ้น
เออแล้วเธอเป็นใครอะรู้จักกับตามได้ไง
หึรู้จักดีเลยแหละเราเป็นแฟนเก่าตามเอง
อุ้ย
อ๋อเออก็ไม่ได้ยุ่งอะไรใช่ปะงั้นไปกลับห้องเถอะ
อ่ะ ไปก่อนนะ
ไปดิ
เออไปแล้วจ้า อืม
อะไร
โอ้ย หงุดหงิดตลอดนี่เราคบกันมากี่ปีแล้วอะ
ฮะเดี๋ยวนะนี่เราเพิ่งคบกันเองนะเราคบกันได้6 เดือนแค่นั้นเองจำผิดคนปะเนี่ย
ไม่ใช่ใจเย็นๆตามแค่จะบอกว่าตามมาเล่นมุก ที่จะบอกว่าที่คบไม่ว่าจะคบกี่เดือนกี่ปีเราก็ยังรักกันจนแก่เฒ่าเข้าใจยัง
อืม แล้วไม่รีบบอกตั้งแต่แรกอะ
อืม
ชอบให้หงุดหงิด
โอ้ยพอพูดนะพูดอะไรไม่เข้าหูหน่อยก็โดนด่าอย่างเดียวอะมึงก็ไม่เว้นช่องว่างให้กูอธิบายเลย อุ้ย สายตา
งั้น เรามาถ่ายรูปกันไหมครบรอบ6 เดือน
เออเอาดิมา ใช้ฟิลเตอร์หน่อย แค่เหนื่อยยัง
อย่าง
โอ้โหเหนื่อยแล้ว โอเคอุ้ยเอ้า ก็ถ่ายเสร็จเดี๋ยวอะนี่ลองงี้นะอะไรนะ April Fool Day
ฮึ
เอะอะไรนะ Every Sunday Day ใช่ไหม
Anniversary
โอ้ยก็ไม่เก่งอังกฤษนะ อันนี้โพสต์แล้วนะนี่ครบรอบ6 เดือนปุ๊บน่าเป็นไงโพสต์แล้วนะ เดี๋ยวได้ดูดูดูไงน่ารักนะ อุ้ย อืมชัดเลย
ใครโทรมา
เห็นอยู่แล้วนี่ดีมแฟนเก่าที่เจอเมื่อเช้าอะ
อืมมึงกวนตีนนะ
ฮะ
มึงจะรับสายมันไหม
โอ้โห ก็ต้องไม่รับอยู่แล้วสิจ๊ะ
แต่กูอยากให้รับสายเดี๋ยวนี้
มันจะดีเหรอ
อืม รับ เปิดลำโพงด้วย
ฮัลโหลครับ
ครับพ่อมึงสิ ทำไมเพิ่งรับสาย
ดีมนี่มันก็ดึกมากแล้วนะโทรมามีอะไรปะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรหรอก เห็นลงรูปกับแฟนใหม่นี่ รักกันดีสินะ
เออใช่รักกันดีทำไมหรอเสือกอะไรด้วยอะ
ก็ไม่อยากเสือกหรอก แต่กูแฟนเก่าไง มึงเข้าใจใช่ไหม
แล้วยังไงอะเลิกกันแล้วก็คือเลิกขาดปะจะมายุ่งวุ่นวายทำไม
อ๋อ หรือว่ายัง
move on ไม่ได้ปะจ๊ะ
มิ้นตามว่าพอเหอะ
พออะไร ดีมรู้นะว่าตามยังรักดีมอยู่อ่ะ ใช่ไหม
มียามโนมาป่ะวะเนี่ย
โอ้ย
อ้าว ตัดสายกูอีก นี่กล้าบอกเบอร์กันเลยเหรอ ได้ เดี๋ยวเจอกัน ได้
เอ้านี่มึงบล็อกเบอร์มันทำไมเนี่ยกูยังด่ามันไม่จบเลย
โอ้ยทางที่ดีนะอย่าไปทะเลาะกับมันเลยอยู่แบบเนี้ยดีอยู่แล้วนะ
ก็มึงดูดิมันมาวุ่นวายกับกูเองปะมึงก็เห็นนี่ถ้ากูไม่รักมึงนะกูไม่โมโหขนาดนี้หรอก
โอ้ยจ้าน่ารักที่สุด โอ้ย
ไอ้ตาม ไอ้ตาม กูรู้นะว่ามึงกับแฟนมึงอยู่ข้างในอ่ะ มึงเปิดดิ
เดี๋ยวนะนี่แฟนเก่ามึงเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
เออกูบอกแล้วอย่าไปยุ่งกับมันมันเก่ง
มึงออกมาเลย กูรู้นะว่ามึงกับแฟนมึงอยู่ข้างในนั่นน่ะ
ประสาทแดกปะเนี่ย
นึกว่า stalker
มึงจะเปิดไม่เปิด ไอ้ตาม มึงจะไม่เปิดใช่ไหม ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงบอกกูทำไม
ดีมคือก็ถ้าไม่บล็อกอ่ะดีมก็ไม่เลิกยุ่งวุ่นวายกับตามสักที
ใช่เอาจริงๆเป็นแค่แฟนเก่าอ่ะอย่าเห่าดังได้ปะ
ก็ดีมรักตามอ่ะ ดีมยังลืมตามไม่ได้เลยอ่ะ
ดีมตามว่าดีมกลับบ้านมาเถอะนะ
แต่ดีมยังรักตามอยู่นะ ดีมยังลืมไม่ได้อ่ะ
ดีม ไปเถอะ ตามไม่ได้รักดีมแล้วนะดีมลืมตามเถอะนะ
นี่ จะบอกอะไรให้นะ ต่อให้เรารักเขามากแค่ไหนอะแต่ถ้าเขาไม่ได้รักเราแล้วอะ มันก็ไปกันไม่รอดอยู่ดีปะมันเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับ และอีกอย่างหนึ่งอะถ้าวันเนี้ยเขาไปใช้ชีวิตมีความสุขแล้วเจอคนที่ดีกว่าแล้วอะ เราควรที่จะต้องเข้าใจเขาแล้วยินดีกับเขาปะ
ดีมพอเข้าใจเรื่องทั้งหมดหมดแล้วแหละ ขอให้ตามรักกับมินไปนานๆนะ ขอให้รักครั้งนี้เป็นรักที่ดีของตาม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะที่ผ่านมา
นี่พอได้แล้ว กอดกันนานละ
โอ้โหตบให้กูเก่งเลย
เกรงใจกูบ้าง
อย่าโทษที่เขาไม่กลับมาโทษตัวเองดีกว่า
แล้วนะ
ที่ยังไม่ลืม
ขอให้เจอแฟนใหม่ที่ดีๆนะ
ขอบคุณค่ะ
มึงปิดประตูให้กูด้วย
เลิกบ้าน
ไฮ้
มึงอะตัวปัญหาเลย
เอ้า กูผิดอะไร
ก็ผิดที่มึงแหละมึงอะตัวปัญหา
กูหล่อเกินไปใช่ไหมล่ะ
เปล่าประสาทแดกเหมือนมันอะ